ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพแก่ท่านพระครูสุธีธรรมาภิรัตน์ เจ้าอาวาสวัดป่ารัชดาราม ขอโอกาสคณะครูบาอาจารย์และพระภิกษุสามเณรทุกรูป เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน รายนามคณะท่านเจ้าภาพวันที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2567 ได้แก่นายวิทยา นางพีรยาปาอิน พร้อมครอบครัว นายมานิต นางพัชราวงคำตัน พร้อมครอบครัว นายภูลศักดิ์ นางสายฝน กิติบุตร พร้อมครอบครัว ทำบุญอุทิศกุศลไปยังพ่อหลวงหม่อง แม่หลวงวัน ยอดอ้าย คุณพ่ออัมพร คุณแม่บัวผาย กิติบุตร คุณพ่อติ ปาอิน บรรพบุรุษทุกภพทุกชาติ ผู้มีพระคุณและเจ้ากรรมนายเวร เจ้าภาพภัตตาหารเพลเพิ่มเติม คือคุณนันทนาชูเชิด ร้อยตรีพิสิทธิ์ ขุมหิรัน จำนวน 3,000 บาท วันนี้ญาติโยมทั้งหลายก็ถือได้ว่ามาทำบุญอันเป็นเหตุให้ถึงความสุข ชื่อว่าบุญนี้เป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้ แต่บุญนี้ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี ซ้ำยังเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความสุข สมดังพระบาลีว่า มาภิกขเวปุญญานังพายิฏฐะ สุขัสเสตังอธิวจนัง แปลเป็นไทยได้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายอย่าได้กลัวบุญไปเลย บุญนี้เป็นชื่อของความสุข บุญเป็นชื่อของความสุขอย่างไร บุญเป็นชื่อของความสุข เพราะว่าบุญเป็นสิ่งอำนวยสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจให้ทุกอย่าง รวมทั้งการได้อัตภาพในสุคติภูมิก็ได้มาด้วยบุญ โดยที่สุดการได้มรรคผลนิพพานก็ได้มาด้วยอำนาจของบุญทั้งนั้น คุณสมบัติของบุญนั้นมี6คือ บุญชำระกายวาจาใจของเราให้สะอาดได้ บุญนำความสุขความเจริญก้าวหน้ามาให้แก่เราได้ บุญติดตามเราไปทุกฝีก้าว แม้ไปเกิดข้ามภพข้ามชาติ บุญเป็นของเฉพาะตน ใครทำใครได้ โจรลักขโมยไปไม่ได้ บุญเป็นที่มาของโภคทรัพย์สมบัติทั้งหลาย บุญให้มนุษย์สมบัติ ทิพสมบัติ นิพพานสมบัติแก่เราได้ ท่านทั้งหลาย ครั้นได้ทราบอานิสงส์และคุณสมบัติแห่งบุญอย่างนี้แล้ว ต่อไปอาตมาภาพจะกล่าวเหตุเกิดบุญ คือบุญกิริยาวัตถุ3 อันได้แก่ บุญเกิดจากการให้ทาน เช่นถวายข้าวน้ำ เครื่องนุ่งห่มแก่พระภิกษุสามเณร หรือแก่ชนเหล่าอื่นผู้มีศีลอันดีมีธรรมอันงาม นี้เรียกว่าทานามัย บุญเกิดจากการรักษาศีล ไม่ว่าจะเป็นศีล5 ศีล8 หรือศีล10 เป็นต้นก็ตาม นี้เรียกว่าศีลมัย สุดท้ายบุญเกิดจากการภาวนา ได้แก่การเจริญสมถภาวนา คือการเจริญสมาธิ และการเจริญวิปัสสนาภาวนาได้แก่การเจริญปัญญา นี้เรียกว่าภาวนามัย เมื่อญาติโยมทั้งหลายได้รู้เหตุเกิดบุญอย่างนี้แล้ว ก็ควรทำบุญบ่อยๆ เพราะว่าบุญเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุข สมดังพระบาลีว่า ปุญญัญเจปุริโสกยิรา กยิราเถนังปุนัปปุนัง ตัมหิฉันทังกยิราถะ สุโขปุญญสะอุจโย แปลเป็นไทยได้ว่า ถ้าว่าบุรุษพึงทำซึ่งบุญไซก็พึงทำบุญนั้นบ่อยๆ พึงทำความพอใจในบุญนั้น เพราะว่าการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ ในวันนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านผู้ได้มาถวายภัตตาหารเช้าเพล ซึ่งท่านทั้งหลายก็ได้เป็นผู้มาสั่งสมบุญอันเป็นเหตุแห่งความสุข เป็นเหตุได้อัตภาพในสุคติภูมิและเป็นปัจจัยในการได้มรรคผลพระนิพพานอันเป็นอุดมสุข สุดท้ายนี้อาตมาภาพก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงดลบันดาลอภิบาลรักษาให้ญาติโยมทั้งหลาย จงปราศจากโรคภัย อุปสรรคอุปัทวะอันตรายทั้งหลายอย่าได้เบียดเบียนท่านทั้งหลาย และให้มีโอกาสนำตนเข้าสู่อมตะมหานิพพาน ในกาลอันไม่ช้าไม่นานนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ